มาออกแล้ว อาณานี ศรีสวัสดิ์เป็นตัวนำ นี่ศรีสวัสดิ์เป็นตัวนำปิยพรเป็นตัวที่สองรักเมืองไทยที่สามโกนมาสเตอร์ที่สี่โอโรปาที่ห้า ต่อไปฮอสไมฮาร์ดน้องตอย ที่โค้งไปสามศรีสวัสดิ์เป็นตัวนำปิยพรเป็นตัวที่สอง โกลมาสเตอร์ที่สาม รักเมืองไทยที่สี่โอโรปาที่ห้าต่อไปเป็นน้องตอย ฮอสไมฮาร์ด ศรวิษณุและทรงสมร ที่โค้งไป10ออกทางตรง ศรีสวัสดิ์เป็นตัวนำนี่ ปิยพรเริ่มแรงรอบเป็นตัวนำพร้อมด้วยรักเมืองไทยเริ่มแรงรอบมาอีกตัวนี่รักเมืองไทยเป็นตัวนำนี่รักเมืองไทยเป็นตัวนำ นี่รักเมืองไทยเป็นตัวนำทรงสมรเริ่ม นี่รักเมืองไทยเป็นตัวนำทรงสมรเริ่มแรงรอบเป็นตัวนำคู่กัน